สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะครับ สวัสดีพี่น้อง FC เหมาเครื่องบินทุกคนนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่2นะครับสำหรับ รถคันนี้นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่3แล้วนะครับ พอดีวันที่2ผมไม่ได้ลงงานนะครับ มัวแต่ไปธุระอยู่นะครับ ก็เลยให้ช่างใหญ่เชื่อมรอนะครับเนี่ยตัวที่ผมวางระบบไว้นะครับ เหล็กนะครับ ที่ผมแต้มไว้นะครับ ก็ ให้ช่างใหญ่เชื่อมรอนะครับ วันที่2ทั้งวันเลยนะครับ ผมไม่ได้มาทั้งวันเลย แกก็เชื่อมให้เสร็จแล้วนะครับเนี่ย นี่ครับเชื่อม ให้ตัดขาตัวนี้มาใส่ด้วยครับก็นี่ครับ ไล่เก็บเชื่อมให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวเฟรมก็ เชื่อมให้แล้วครับ นะ ปลายคัสซีครับเขาก็ ดามให้แล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะเจาะใส่บูทนะครับ เจาะหูช้างใส่นะครับ แล้วก็ เจาะพื้นกระบะ เลาะกระดูกนะครับ พื้น เลาะกระดูกนะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ลงงานแต่เช้าเลยนะครับ ประมาณ 7 โมงนะครับ ครับตอนนี้ก็มืดอีกแล้วนะครับ ก็ทำทั้งวันนะครับวันนี้นะครับ จนมืดเลยนะครับ ก็มองไม่ค่อยเห็นแล้วนะครับ จะเลิกงานอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูความคืบหน้านะครับ วันนี้ได้อะไรบ้างนะครับ ตัวเฟรมก็เสร็จแล้วนะครับ นี่ครับ ได้ตำแหน่งแล้วนะครับ เชื่อม เก็บเรียบร้อยนะครับ เจาะรูแล้วครับนะ เจาะรูยึดกับตัวนี้นะครับ ตัวล่างก็ยึดแล้วนะครับ นี่นะครับตัวที่เราบากนะครับ เฟรมก็ได้แล้วนะครับ ตัวเพลานะครับ ตัวนี้นะครับ ข้างหลังก็ซีนะครับ เจาะรูใส่บูทแล้วนะครับ นี่นะ ข้างหลังก็จะเป็นเพลาวิ่งอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เจาะรูเสียบบูทเรียบร้อยนะครับ แต้มไว้ก่อนยังไม่ได้เชื่อมเก็บดีนะครับ ก็กำลังหาระดับของหูช้างอยู่นะครับ หูช้างก็ตัดแล้วนะครับเนี่ย ตัดเอาแบบดิบๆเลยครับ ตัวนี้ คือเหล็กแผ่นนะครับเนี่ยเหล็กก็เป็นเศษเหล็กนะครับจากรถเกี่ยว ก็มาตัดสวมบูทตัวนี้เข้าไปนะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะมาแปะกับตัวเฟรมอีกทีนะครับอย่างนี้ นะ เวลาดำมันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับพาเฟรมขึ้นนะครับ ก็จะเล่นตัวกับเพลานะครับบูทตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ต้องเลาะออกนะครับเลาะเอาระดับเดิมนะครับ ให้ตัวนี้มันลงเข้าไปเดินตามร่องนี้นะครับ ตัวกระบะก็ เสาะร่องยังไม่เสร็จนะครับ เนี่ยเริ่มแล้วนะครับ พอดีให้เชมทำให้นะครับมันก็ ตัดได้นะครับแต่ยังไม่เสร็จนะครับ ก็จะต้องเลาะพวกนี้ออกนะครับ ก็นี่นะครับตัวที่เราดามคัสซีนะครับ ตัวนี้ผมก็ประกบเหล็กให้นะครับเนี่ย ประกบจะได้รับบูท2ตัวนะครับเหล็กตัวนี้นะครับจะได้รับ2ข้างเลยนะครับ แล้วก็ ปั๊มนะครับ เนี่ยตัวปั๊มก็ยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ตัวปั๊มนะครับ ยังไม่ได้ใส่นะครับ ก็มัวแต่เก็บ นะครับเก็บงานเชื่อมพวกดามพวกนี้นะครับแล้วก็เจาะรูใส่เพลาข้างหลังนะครับ ตัดหูช้างนะครับ หาระดับพวกนี้ก็ทั้งวันเลยนะครับวันนี้นะครับ ก็นี่นะครับ ให้ดูความคืบหน้านะครับก็วันนี้ นะคลิปที่2นะครับถึงไหนแล้วนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับ อีกวันหนึ่งน่าจะเสร็จนะครับ วันที่3น่าจะเสร็จนะครับ มันเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ เหลือแค่เลาะกระบะนะครับเลาะร่องกระบะแล้วก็ ติดตั้งปั๊มนะครับแล้วก็ถังน้ำมัน ถังน้ำมันจะไว้ตรงนี้นะครับ ที่เก่าใส่ไม่ได้แล้วนะครับ ที่เก่า จะอยู่ตรงนี้ นะเนี่ยครับสายมัน นะถังน้ำมันจะย้ายไว้ข้างหลังเลยนะครับไว้ตรงนี้ ปั๊มก็น่าจะติด ช่องนี้นะครับ ปั๊มก็ใหญ่อยู่นะครับ ตัวนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ เอาไปยึดน็อตก็เสร็จเลยนะครับ แล้วก็เชื่อมล็อกหูช้างนะครับ แปะกับตัวนี้ แล้วก็ยกกระบะขึ้นใส่ก็จบเลยนะครับ นะ เหลือไม่เยอะแล้วครับ แล้วก็เหลือตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวล็อกนะครับ ทำตัวล็อก เนี่ย เวลาดั้มมา ดั้มลงมา มันก็จะล็อก เนี่ย ล็อกอย่างนี้นะครับ ล็อกสองข้างไม่ให้มันโยกนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ได้อัปเดต เป็นคลิปที่ 2 ให้ดูนะครับ สำหรับการติดตั้งดั้มของเรานะครับ คันของเราก็จอดไว้ตรงนี้นะครับ นะ มืดแล้ว เดี๋ยวขอเลิกงานก่อนนะครับ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ